Last player standing. One enemy remaining.
Oops. Enemy kill.
ก็กลัวทุกครั้งจะพลั้ง
One enemy remaining.
เธอ ชอบจะอยู่แต่ความลับไว้
One enemy remaining.
เพราะฉันก็กลัวจะเสียเธอไป ต้องบังคับใจไม่ให้
ไปหมอไป
เมื่อใกล้เธอ
One enemy remaining.
หมดเลยอะ
ตาคู่นั้นมองยังเพลินทนไม่ไหวเลยเอ่ยปากบอกไปอย่างนั้น
Enemy remaining.
ก็หลุดปากไปว่าฉันชอบเธอมานานมากแค่ไหน
ปึ๊บปึ๊บ ดูมันดิ
ก็หลุดปากไปว่าฉันมีเธอในใจตั้งแต่เมื่อ
One enemy remaining.
ที่ดาวบนฟ้าก็ดูเป็นใจ
โอ้
ทำให้เธอออกไปเธอไม่รับเอาไว้ก็ช่วยทิ้งมันไปไปใต้แสงดาวถ้าเธอฟังแล้วก็ช่วยละมือไปได้ไหม
One enemy remaining.
โอ้ย
ที่เธอ
ไปเนี่ยมันโอ้โหแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย
เคเยอร์
ขอโทษอีกครั้งไม่ได้ตั้งใจที่จะรำคาญเป็นเพราะดาวและจันทร์ทำฉันไม่เข้าใจแต่บรรยากาศนี้ฉันดีเหลือเกินตาคู่นั้นมองไปทนไม่ไหวเลยเอ่ยปากบอกไปอย่างนั้นก็หลุด
ตัวเดียวตัวเดียว
ปากไปว่าฉันชอบเธอมานาน
ไม่เอาเลยน้องหมอ
ก็หลุดปากไป
มาสองนะอีกตัวหมอแดดยิงโอ้โหเม็ดเดียวพอเม็ดเดียวพอหมอเม็ดเดียวพออยู่ซ้ายแหละเพื่อนยิงอย่างนั้นอ่ะ
ก็ช่วยทิ้งมันปล่อยไปใต้แสงดาว This feeling so unstoppable. Like there's no tomorrow.
ว้าว
ขอกูโดนสตุนเออกลับมากลับมา
ตัวคืออะไรอ่ะแกล้งถามเฉยๆอยากบอกเด็ก
นี่มันเอ็ดเอ้ย
ฉันชอบเธอมากแค่ไหนก็หลุดปากไปว่าฉันมีเธอในใจตั้งแต่เมื่อ
จัดนะ
ที่ดาวบนฟ้าก็ดูเป็นใจทำให้เผลอความรู้สึกออกไปเธอไม่รับเอาไว้ก็ช่วยทิ้งมันปล่อยไปใต้แสงดาวเธอไม่รับเอาไว้
เฮ้ย
ช่วยทิ้งมันปล่อยไปกับแสงดาว